ใจฉันจะจากไปยังทีเวลาที่ขาใจใจฉันจะาไปไปไกลเธอไอจะต้องเสียเธอไปขอให้รังรวว้อนอนเทไรไม่กจะมาแค่ไหนร้อนไรไ แล้วมันจะต่อไงวะให้รักจะมาแค่ไหนก็คงต้องลาต้องอะจะต้องเสียเธอไปต้องรังพอนวนเท่าไหร่รักจะมาแค่ไหนก็คงต้องลา โอย้ยนะคะจบสักทีถ้าไม่รักก็พอโอเคป่ะชื่อเพลงถ้าไม่รักก็พอไม่รักก็จบไม่คบก็จากว่าถ้าไม่รักก็พอรักแบบเลยพอกันรักคบแล้วลังบากฉันก็อยากให้เธอไปผมตกอีก เก่งมากเลยชอบชอบเป็นร้องยิ่งเพลงนี้ยิ่งโอเคแหละเพราะมากเป็นร้องเพลงนี้ดูพอขึ้นมาทันทีเลยแอบชอบอดีชอบชอบเป็นเน้นเน้องเพงนี้่โอ้โอ้อ้โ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 อ้อ้มโอมันผู้ใจ อะไรนึกว่าบอกเลขก็บอกเลขนั่แหละเท่มากอ้อภาพเท่มากไซเรตอัพ ปปานะหา <f ool> ยห่างไพูดอะไรแถว ตไาตาตาปทั้งอยากให้เราเล่นอยู่ใหม่ตายตามาแบบได้แค่ตัวเดียวลงลง,ลงไม่พอแล,แล้วแต่ลงทีนี้ก็ต้องเล่นขึ้นแหละเนี่ยทีนี้สองมันก็จะไม่ไปแน่น,น๋ยวใครไม่ได้เพราะข้างล่างมันเยอะ อาไล่นี่ยมาเรื่อยแรกเต็มแม็กมาอะไรลงอ๋